ค่ะ ก็ตอนนี้ก็เป็นรายการค่ะ มีที่นี่หมอชิดนะคะ แล้วก็มีคันป่าเจสีคอนเสิร์ตค่ะ แล้วก็มีดีเจของคลื่น หนึ่งร้อยสามจุดศูนย์ Like เอฟ เอ็ม ค่ะ ส่วนละครก็รออีกแป๊บหนึ่ง น่าจะมีอะไรให้ได้ทราบกันเร็วๆนี้ค่ะ อ๋อค่ะ ก็ชาเม่ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เดินสายไปกับเพื่อนด้วยค่ะ ไปงานแบบออกบูธออกอะไรแบบสินค้าก็ฝากชาเม่ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ก็ ก็ดีค่ะ ดีดีดีคือดีกว่าที่ดีดีกว่าที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะ แบบเอ่อตอนที่ผ่านๆมาก็เหมือนดีขึ้นเรื่อยๆว่าอย่างนั้นแล้วกันก็ต้องขอบคุณแล้วกันนะคะคืออาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงขนาดว่าโอ้โหจะต้องยอดขายถล่มทลายแต่ว่าคือแฟนๆก็เหมือนมีกลุ่มลูกค้าหลากหลายขึ้นประมาณอย่างนั้นนะคะ เอาชุดไปก่อนแล้วกัน <laughs> ซ้อมไปก่อนค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้จะเอาพูดกันตรงๆเรื่องงานเรื่องงานจริง ๆ ค่ะ ก็เดี๋ยวก็เห็นเองละมั้งอ่า มโนเลยใช่ไหมก็นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออนะคะ แต่ว่าดีวันนี้เดินคนเดียวไง ถ้าเดินแบบเป็นคู่ก็แบบคงมโนไปไกลแล้วค่ะ
เออเดี๋ยวพูดสลับชื่ออีก
เดี๋ยวสลับกัน
ค่ะก็อย่างที่สาวเชียร์เธอบอกว่ารู้สึกดีมากๆที่ได้รับคำชมขนาดนี้เขาบอกว่าได้ใส่ชุดเจ้าสาวเองแบบนี้เนี่ยรู้สึกดีใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ไปร่วมงานแต่งงานเพื่อนในวงการเนี่ยมากมายเลยทีเดียวพอวันนี้เนี่ยได้ใส่ชุดเจ้าสาวบ้างก็เลยรู้สึกว่าถึงตาฉันแล้วนะที่ฉันได้สวมชุดเจ้าสาวนั่นเองค่ะแต่ว่าเจ้าบ่าวเนี่ยยังไม่มีนะสาวเชียร์เธอบอกผลงานตอนนี้นะคะสามารถติดตามเธอได้ค่ะในรายการพิธีกรเขารับหน้าที่เป็นพิธีกรในรายการที่นี่หมอชิดแล้วก็คันปากทางช่องเจ็ดสีแล้วก็รวมไปถึงเจ็ดสีคอนเสิร์ตและนอกจากนี้นะคะก็ยังรับหน้าที่เป็นดีเจคลื่น
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามจุดห้า Like เอฟ เอ็ม ด้วยส่วนงานละครเนี่ยก็ต้องรอติดตามกันได้น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยนั่นเองค่ะส่วนเรื่องธุรกิจตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าผลตอบรับเนี่ยดีมากๆเลยแล้วตอนนี้เนี่ยก็ออกบูธออกอะไรเรียกว่า
ค่ะ อืม
เดินขายออกบูธตั้งบูธขายทั่วประเทศเลยนั่นเองสำหรับผลิตภัณฑ์ชาเม่แล้วตอนนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าก็เยอะขึ้นด้วยก็รู้สึกดีใจนั่นเองค่ะส่วนเรื่องความรักเธอบอกเลยตอนนี้เนี่ยเรื่อยๆค่ะแต่หลายคนเนี่ยอยากรู้ว่าหนุ่มที่เป็นหวานใจของสาวเชียร์เนี่ยเป็นใครสาวเชียร์บอกเลยว่าเดี๋ยวก็ได้เห็นเองละค่ะ
ค่ะ ข้ามมาที่นางเอกสาวคนสวยหน้าหวานวิกน้อยสีพระรามสี่นะคะกันของเรากันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับน้ำฝนพัชรินของเรานะคะ
ค่ะ
วันนี้นะเธอก็มาร่วมเดินแบบแฟชั่นโชว์ชุดนะคะ แต่งงานด้วยนะคะแล้วต้องบอกว่าวันนี้น้ำฝนเองก็สวยมากๆเลยทีเดียวค่ะ แต่วันนี้ค่ะเราเจอตัวน้ำฝนเนี่ยเราไม่ได้ถามถึงเฉพาะเรื่องชุดแต่งงานที่เธอสวมใส่เท่านั้น
ค่ะ
แต่มันมีประเด็นนะคะว่าก่อนวันที่ออกงานคือวันเดียวกันเนี่ยนะคะ อดีตคนรู้ใจอย่างหนุ่มอาร์ตพศุตม์เนี่ยนะคะเขาควงคู่นะคะหวานใจคนใหม่น้องเกรซกฤติยากฤติกาเนี่ยออกงานล่วงหน้าด้วยเนี่ยคะได้ยินแบบนี้แล้วน้ำฝนรู้สึกยังไงบ้างคะมีข่าวออกมาอีกนะคะน้ำฝนเคยพูดว่าถ้าออกงานอีเวนต์อีกสองครั้ง แล้วพี่นักข่าวเนี่ยยังถามถึงหนุ่มรู้ใจนะ ก็พร้อมจะเปิดตัวทันทีเลยอันนี้จริงไหมคะ แล้วหนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นนักธุรกิจเนี่ยนะคะ อยากจะรู้ว่าใช่อักษรย่อกอไก่หรือเปล่านะคะ
อือหือ
แล้วใช้เวลาศึกษาดูใจกันนานหรือยังหลายคนมองว่านะคะ ตอนที่น้ำฝนคบหาดูใจกับคนนี้นะคะอักษรย่อกอไก่เนี่ยเหมือนกำลังคาบเกี่ยวอยู่กับอาร์ตพศุตม์อันนี้จริงไหมเดี๋ยวเราไปฟังนะคะ
ค่ะ เออ
น้ำฝนเขาตอบค่ะ
ค่ะ
ฝนขออนุญาตถามเรื่องอาร์ตนิดนึงนะพอดีว่าเมื่อเช้าอาร์ตเขาไปงานแล้วเขาเปิดตัวอะ
ค่ะ
แต่ถามเขาก็บอกว่ายังไม่ใช่แค่คุยกันเฉยๆถามเขาเขาบอกว่ายังไม่ใช่แค่คุยกันเฉยๆเออส่วนตัวเรารู้สึกไงบ้าง
อะไรนะคะ อ่า ฝนขอไม่ตอบเรื่องพี่อาร์ตแล้วเพราะว่าฝนเคยบอกไปแล้วว่ารบกวนแบบพี่ๆอย่าถามอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกเลยเพราะว่าฝนยังไม่ได้ติดต่ออะไรกับพี่อาร์ตนานแล้วไม่ทราบเรื่องเขาเลยแล้วก็ไม่มีอะไรจะตอบแล้วอะค่ะ
จริงหรือเปล่าคะที่บอกว่าอีกสองงาน ถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้เราจะยอมเปิดตัวบ้าง
ก็พี่ๆถามบ่อยแล้วแล้วฝนก็รู้สึกว่าโอเคฝนก็ใช้เวลาในการที่จะได้คุยกับพี่เขามาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะถ้าเกิดว่าถามแล้วก็คือวันนั้นนะฝนพูดเล่นว่าแบบเลิกถามเรื่องพี่อาร์ตเถอะแล้วเดี๋ยวฝนบอกอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าจริงๆก็บอกได้อืม
ตอนนี้บอกได้หรือยัง
อืมใช่ค่ะกอไก่ค่ะเดี๋ยวบอกได้ไหม
เออนิดนึงนิดนึงได้ไหมลูกฝน
<laughs> ชื่อพี่เกิลค่ะ
เกินอ่า
ค่ะ เออเป็นใครยังไงคือ
รู้จักกันได้ยังไง
เออพอดีบังเอิญไปเจอกันในงานงานหนึ่งอะค่ะแล้วพอดีพี่เกิลเขาก็เป็นเพื่อนกับเพื่อนฝน
อืมอืม
ค่ะ
อ่าฮะ
แค่นั้นเองก็เลยแบบว่าได้รู้จักได้คุยกัน
อ่าอะไรที่ทำให้เราตัดสินใจที่จะคุยกับเขากับพี่เกิ้ลคนนี้
อืม
เหตุผลเพราะอะไร
ก็ความที่คุยด้วยเราสบายใจแล้วพี่เขาก็เข้าใจในหน้าที่การงานในชีวิตฝนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนเวลาที่คุยกันแล้วเหมือนเขาก็เป็นกำลังใจให้เราในทุกๆเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็คอยให้คำปรึกษาที่ดีด้วยอะค่ะ
อืม
สักพักนึงอะค่ะอืม
เรื่องความสัมพันธ์นะคะ
โอ้ยอันนี้มันเป็นเรื่องขอเป็นเรื่องส่วนตัวขอยังไม่ตอบดีกว่าค่ะอืม
แต่
ใจศึกษาดูใจกันมามันประมาณวันนี้กี่เดือน
สักพักนึงอะค่ะไม่ไม่ได้นับ
มีการพูดคุยกับพี่เติ้ลเขาไหมคะว่าแบบเรื่องการที่เขามีข่าวอะไรอย่างเงี้ยตัวเขากดดันบ้างหรือเปล่าที่แบบจะมาเปิดตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ไม่มีเลยค่ะพี่เกิ้ลเขาตามตามใจฝนอยู่แล้วอะค่ะยังไงก็ได้แล้วเขาก็ให้เกียรติอยู่แล้วแล้วแต่ว่าฝนจะตัดสินใจยังไงจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขารู้ว่าอันเนี้ยคือหน้าที่การงานของฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วแบบนี้จะมีโอกาสเห็นพี่เกิ้ลมาออกงานกับน้ำฝนบ้าง
ออกงานอะไม่ค่ะแต่ว่าไปไหนมาไหนฝนก็ใช้ชีวิตปกติอืม
อืม
ก็นี่คือเราเราเจอกันก่อนแล้วก็ค่อยมาสร้างความสัมพันธ์หลังจากเลิกพี่อาร์หรือเปล่าหรือว่ายังไง
มันเลิกกับพี่อาร์ตไปนานแล้วค่ะ <laughs> มันจบไปนานแล้วอะค่ะอืม เขาไม่ได้มีไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรไม่ได้มีความเห็นในเรื่องนี้อยู่แล้วอะค่ะว่าเราจะพูดหรือไม่พูดอะไรเงี้ยเขาแล้วแต่ผลแล้วก็คือให้เกียรติเราในการตัดสินใจทุกเรื่อง
ก็เรียกว่าเขาเข้าใจเรื่องของการทำงานของเรากับอาร์ตเนาะ
ไม่เกี่ยวกับพี่อาร์ตแล้ว <laughs> เขาเข้าใจในการทำงานของฝนค่ะ
ทางบ้านคุณแม่ว่าไงบ้าง
คุณแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะงานก็โอเคคุณแม่ก็เจอแล้วก็แบบว่า ก็ใช่ก็ก็น่ารักค่ะ
ครอบครัวแล้วแล้วคุณพ่อเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไฟเขียวด้วยหรือเปล่า
อืมก็พี่เกิ้ลเขาเป็นคนน่ารักค่ะแล้วเขาก็เข้าได้เข้ากันได้กับผู้ใหญ่ด้วยอะไรแบบนี้ค่ะก็เลยอาจจะแบบว่าคุยกันถูกข้ออะไรแบบนี้ค่ะอืม
เอาไงต่อ
ค่ะค่ะ
ยืนยันยืนยันเลยไหมคะว่าเรียกว่าอะไรยังไง
อ่าก็ถ้าถามฝนตอนนี้ฝนมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกวันนี้นะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักอะไรเงี้ยตอนนี้ happy ดีมากค่ะ
ก็อย่างที่น้ำฝนบอกแหละค่ะว่านะคะเรื่องของอาร์ตพศุตม์กับหวานใจคนใหม่สาวเกรซกิติกาเนี่ยนะคะเธอบอกว่าเธอเคยพูดไปหลายครั้งแล้วนะเกี่ยวกับเรื่องของอาร์ตเนี่ยเธอจะไม่ตอบแล้วนะคะหลังจากนี้ไปนะคะและที่สำคัญนะเธอบอกว่าเธอกับอาร์ตเนี่ยไม่ได้ติดต่อกันตั้งนานแล้วนะคะคือต่างคนก็ต่างจบกันไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะส่วนที่มีข่าวมาว่าเธอเคยพูดว่าถ้าออกงานอีกสองงานแล้วถ้ายังมีนักข่าวถามถึงหนุ่มคนรู้ใจคนใหม่ของเธอเนี่ยนะคะเธอบอกว่าเธอก็พร้อมที่จะออกตัวก็บอกว่าก็เป็นเพราะพี่นักข่าวเนี่ยถามบ่อยๆนะคะส่วนหนุ่มคนนั้นก็มีอักษรย่อกอไก่จริงๆแล้วใช่ค่ะเป็นนักธุรกิจนะคะเป็นเพื่อนของเพื่อนในแนะนำให้อีกทีนึงแล้วก็ใช้เวลาศึกษาดูใจกันมาได้สักพักแล้วแล้วก็ไม่ได้คบกับหนุ่มคนนี้นะคะระหว่างที่คุยกับอาร์ตพศุตม์แต่เลิกกับอาร์ตพศุตม์แล้วถึงได้คบกับหนุ่มคนนี้เรียกว่าเคลียร์กันไปชัดๆนั่นเองค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่เพราะว่าช่วงหน้าบันเทิงต่างประเทศรออยู่ค่ะ
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลยโดนแบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีหุ่นดีหุ่นเพรียวนะคะเลือกซิลวี่ค่ะ
ทำธุรกิจตรงนี้มีสื่อให้ท่านรองรับด้วยแล้วก็มีรายได้ทำให้มีรายได้ในครอบครัวท่านเป็นรายได้เสริมคนทำงานประจำไม่ต้องลาออกนะคะทำรายได้เสริมของงานเครือข่ายอยู่บ้านนอนอยู่บ้านก็มีรายได้
New เค ซี Life ไม่ต้องเก่งไม่ต้องรวยก็ทำได้ครับ
New เค ซี Life แผนการตลาดสั้นง่ายได้ไวสม่ำเสมอ New เค ซี Life ใส่ใจในตัวคุณ
สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด ปิดตายขายตรงอาหารเสริมผ่านจอแก้ว กสทช.เข้มรุกคาดชิงปฏิรูปทีวีดาวเทียม ตัวแทนประกันชีวิตบุญหล่นทับสรรพากรไฟเขียวลดหย่อนภาษีคสช.รับลูกผ่าตัดใหญ่กสทช.สั่งคุมเข้มค่าใช้จ่ายด้านบริหาร คลินิกความงามอัดโปรสุดพลังใส่เกียร์หน้าหนีตายรับวิกฤตซบ เปิดบทพิสูจน์เป้าพันล้านสองขายตรงสองสัญชาติเจอเนสพระรามเก้าเน็ตเวิร์กศึกนี้วัดที่กึ๋น สำรวจขายตรงอิมพีเรียลลาดพร้าวหลายค่ายเก่าใหม่ออกตัวแรงลบอาถรรพ์ ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ได้แล้ววันนี้ทุกแผงทั่วประเทศ